อยู่กับทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ จะมาลอง เสียงเทอร์โบนะครับ เป็นเสียงเทอร์โบใส่กับปลายท่อนะครับ ชุดนี้ก็ราคา200 บาทนะครับรวมค่าส่งด้วย ก็จะมีนี่1ชุดแล้วก็ มีตัวน็อต1ตัวนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่รถยนต์ด้วยแล้วก็ ใส่กับรถไถด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ปรับเสียงได้นะครับเนี่ยในการหมุน นะครับหมุนเข้าหมุนออกในการแต่งเสียงครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับล็อก เดี๋ยวเราจะลองใส่รถยนต์ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ท็อป นี่นะครับเดี๋ยววิธีการใส่ก็คือเดี๋ยวจะทดลองดูนะครับ ว่ามันจะดังแบบไหนนะครับเป็นเสียงเทอร์โบหลอกนะครับ ใส่เข้าไปที่ปลายท่อนะครับ โอ้เดี๋ยวเราฟังเสียงเดิมก่อนนะครับ ฟังเสียงเดิมก่อนว่าตอนที่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ รออยู่นี่แหละจะพ่อไปสตาร์ทรถ ปลายท่อเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับ ก็ไขน็อตล็อกเฉยๆนะครับใส่ที่ปลายท่อเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูอีกทีนะครับ จากเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสียงเทอร์โบนะครับ โอ้นี่เลยครับ stop ก่อน stop ก่อน นี่นะครับโอ้โห ประมาณนี้นะครับ ก็มีเสียงหวีดมานะครับเป็นเสียงเทอร์โบหลอดนะครับ เร่งเลยเร่งเลย นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่รถไถดูบ้างนะครับ รถยนต์ถือว่าเสียงใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขอไปใส่รถไถด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวเทอร์โบนะครับ ลองดูว่า จะได้ผลหรือเปล่าครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอฟังเสียง เร่งเลย โอ้ มีเสียงหวีดอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่กับ kubota L36 นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เร่งอีกเร่งแรง